จ้าสวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลย วันนี้ป้านันมาอีกแล้วนะคะ วันนี้คัดมาอีกแล้วสวยๆมาฝากกันอีกแล้ว มาแบ่งปันกันด้วยสวยๆเลย เดี๋ยวป้านันบอกเบอร์โทรก่อนนะ ช่วงระหว่างดูไป เดี๋ยวป้านันบอกเบอร์โทร เบอร์โทรป้านันนะคะ 0812810775 นะคะ ใครชอบต้นไหนชอบต้นอะไร โทรมาหาป้านัน add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใคร add ไลน์ได้รีบ add มาหาป้านันได้เลย มีมากมายหลายอย่างอยู่นะคะ ป้านันรื้อตู้มากันอีกแล้ว มีหลายอย่างเลย พาชมกันก่อนว่ามีอะไร เดี๋ยวป้านันบอกเบอร์โทรใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ เผื่อคนฟังไม่ทันนะคะ วันนี้ก็ฝนโปรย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  นะคะ มาชมกันได้นะคะ ชมเสร็จเดี๋ยวเราเริ่ม บอกราคากันเลยเนาะใครชอบต้นอะไร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยวันนี้เริ่มต้นด้วยธาตุบางแก้วเลยนะคะธาตุบางแก้วผ่าชิ้นนะคะ จ้าเราเริ่มบอกราคากันเลย เดี๋ยวเราเริ่มราคากันต้นแรกเลยนะคะ เป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วผ่าชิ้นนะคะป้านันให้อยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ 1,000 บาทนะคะป้านันมีแบ่งปันอยู่ที่ 4 กระถางนะคะธาตุบางแก้วผ่าชิ้นนะคะ ต่อไปมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีป้านันให้อยู่ที่550กันเลย มี2กระถางนะคะ สวยๆป้ายๆกันเลยป้านันคัดมาได้2กระถางนะคะ สวยๆมาต่อกันด้วยสิริพรสิริพรป้านันให้อยู่ที่350กันเลย350เลยนะคะ ค่าส่งป้านันต่างหากนะ ค่าส่งป้านันต้นแรก50ต้นต่อไป10 บาทนะคะ ถ้าซื้อเกิน10ต้นป้านันเหมาให้100 บาทเท่านั้นเอง มาต่อกันด้วยทางนี้มา อันนี้จะเป็นนครบุรี นครบุรีป้านันให้อยู่ที่300 บาท สวยเหมือนอันนี้เลยนะ พัทยาเลยนะคะ อันนี้จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิจิตรป้านันให้อยู่ที่250 บาท จังหวัดพิจิตรนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นเทพ เทพอมรินทร์เทพอมรินทร์ป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะ เทพอมรินทร์นะ เทพอมรินทร์มี2กระถางป้านันให้อยู่ที่กระถางละ300 บาทนะคะ มาต่อกันด้วยเอามหาเศรษฐีต้นนี้มาอยู่ตรงนี้อีก ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่550 บาทเหมือนกันไซส์ใหญ่กว่ากันนะคะไซส์ใหญ่กว่ากระถางนู้นเอาป้านันให้อยู่ที่550เลยใครได้โชคดีเลยนะใหญ่ อันนี้จะเป็นเมืองใหม่เมืองใหม่ป้านันให้อยู่ที่350 บาทเลย ให้อยู่ที่350 บาทเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นเขื่อนป่าสักเขื่อนป่าสักป้านันก็ให้อยู่ที่300 บาทนะคะเขื่อนป่าสักนะคะ สวยๆกันเลยนะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะแดงแป๊ดเลยนะ เขื่อนป่าสัก อันนี้จะเป็นชินบัญชรชินบัญชรป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะ300 บาทนะโตขึ้นเขาสวยนะป้านันมีแบ่งให้อยู่แค่2กระถางนะคะชินนะคะ ชินบัญชร2กระถางกระถางละ300 บาทเลยอันนี้จะเป็นพญาขอม พญาขอมป้านันให้อยู่ที่400 บาทพญาขอมป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะมีถางเดียวนะคะแบ่งปันให้ได้ถางเดียวนะพญาขอมนะคะ อันนี้จะเป็นขุนไกรขุนไกรนะคะขุนไกรป้านันไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่350 บาทมี2กระถางนะคะมี2กระถางขุนไกรนะคะด่างๆไปป้ายกันเลยให้กระถางละ300 บาทไป มาต่อ ทางนี้นะคะ อันนี้จะเป็น เงินแสน10 หมื่นป้านันก็อีก10 หมื่นป้านันให้อยู่ที่300 บาทเลยให้เซลล์กัน300 บาทมี2กระถางนะคะใบดกๆสวยๆนะโตขึ้นกัดสีสวยมากเลย มาต่อกันด้วย สีเจริญกรุงสีเจริญกรุงป้านันให้อยู่ที่250 บาทนะคะมี3กระถางนะคะสีเจริญกรุงนะคะมีอยู่ที่3กระถาง เหลืองๆอย่างนี้นะคะอันนี้จะเป็นเหลือง ป้านันลืมชื่อเขาป้านันให้อยู่ที่250 บาทนะคะอยู่ในตระกูลกลุ่มเหลืองเขานะคะให้อยู่ที่250 บาทเลย ต้นนี้จะเป็นพญามนพญามนต้นนี้ฟอร์มสวยๆใบดกๆเลยป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะพญามนต้นนี้นะคะ มาต่อกันด้วยกำแพงแสนกำแพงแสนป้านันให้อยู่150อ่ะ มีอยู่ต้นเดียวป้านันให้อยู่ที่150ใครไวใครได้นะ ต้นนี้นะคะต้นนี้พันเรืองพันเรืองนะคะพันเรืองป้านันให้อยู่ที่350อ่ะพันเรือง เป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้ตับวีรชนนะคะ มี2กระถางนะคะ350เด้อ มาต่อกันด้วยไกรทองประเสริฐไกรทองประเสริฐป้ายๆเลยป้านันให้กระถางละ150บาทนะคะ กระถางละ150บาทเท่านั้น มีอยู่6กระถาง ไกรทองประเสริฐมี6กระถางนะคะ ปีกกินนารีปีกกินนารีกระถางละ150บาทนะคะ ปีกกินนารีนะคะ กระถางละ150บาทนะใครยังไม่มีรีบเลยนะ มีไม่มาก อันนี้พระรามพระรามป้านันก็ให้อยู่ที่150บาทนะคะ พระรามนะคะ มาต่อ อันนี้จะเป็นอัมพรอัมพรไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่150บาทกันเลย150บาทกันเลยนะคะอัมพรนะคะ มี6กระถางนะ อันนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่แดงไก่แดงป้านันให้อยู่ที่150บาทเหมือนกัน ฟอร์มสวยๆใบดกๆกันเลยนะ ไก่แดงมี4กระถางนะคะ ไก่แดงนะคะ มี4กระถาง ใครเอากระถางไหนบอกป้านันนะคะ หน่ออ้วนๆนะคะ ต้นอันๆนะคะ150บาท มาต่อกันด้วยชายชน ชายชนกระถางละ250บาทนะคะ แดงป้ายทุกใบนะคะ ติดด่างทุกใบนะคะ กระถางละ250บาทป้านันเอาออกมาให้ดูแค่2กระถางนะคะ แต่ในตู้ป้านันมีเยอะนะ ไซส์นี้นะบอกนะคะ อันนี้จะเป็นเทพอัศราเทพอัศรานะคะป้านันให้อยู่ที่600บาทป้านันให้อยู่ที่600บาท สวยๆกันเลย ให้อยู่ที่600บาท ใครเอารีบเลยนะป้านันให้600บาท อันนี้จะเป็น ไม้กาบไม้กาบ เดี๋ยวป้านันลืมอีกแล้ว พญานาคราชพญานาคราชป้านันให้อยู่ที่ไซส์นี้ให้อยู่ที่200บาทพญานาคราชนะคะ ไซส์นี้ให้อยู่ที่200บาทนะคะ มีอยู่ที่9กระถางนะคะ มีอยู่ที่9กระถาง แล้วมาต่อกันด้วยจันฉาย จันฉายไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่100บาทนะคะ รีบกันเลยนะ จันฉายนะคะ ไซส์นี้อยู่ที่100บาทนะคะ สวยๆกันเลย มี12กระถางนะคะ ที่ป้านันจะปล่อยให้นะคะ มี12กระถาง สวยๆกันเลยอันนี้จะเป็นไม้กาบ อรุณชนะอรุณชนะ เป็นไม้กาบอรุณชนะป้านันให้อยู่ที่150บาทนะคะ อรุณชนะนะ อันนี้เขาจะ ชื่อ ขุน ขุนไกรขุนไกรทำเฉยๆอันนี้ขุนไกรป้านันให้อยู่ที่200 บาทขุนไกรนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นหงดารุณหงดารุณไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะคะไซส์นี้นะเขายังเพิ่งเริ่มกัดสีนะคะ เพิ่งเริ่มกัดสี ไม้กาบต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะดูนะกัดสีสวยๆมีป้ายมีด่างด้วยนะ สวยๆเลยป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะสวยเลยมีด่างด้วยนะ ให้อยู่ที่200 บาท นี่สุดปรารถนาสุดปรารถนาไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่250 บาทนะคะไซส์นี้250 บาทถ้าใหญ่กว่านี้ป้านันอยู่ที่350ถึง400นะคะ ไซส์นี้ใบดกๆสวยๆให้อยู่ที่250 บาท มาต่อกันด้วยจุลพลจุลพลไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่250 บาทเลยใหญ่ๆนะคะใหญ่ๆเลยเริ่มกัดสีมาแล้วนะจุลพลนะคะให้อยู่ที่250 บาทนะคะ ใบดกๆกันเลย อันนี้จะเป็นกุมภกันกุมภกันป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะกุมภกันนะคะกุมภกันไม่ค่อยมีนะให้อยู่ที่200 บาทไซส์นี้ แล้วไซส์นี้ อันนี้ จะเป็นทิศทักษิณต้นนี้เขาเรียกทิศทักษิณป้านันให้อยู่ที่200 บาทอ่ะ250 บาทป้านันให้อยู่ที่250 บาทขอโทษทีพูดผิด ให้อยู่ที่250 บาท มาต่อกันด้วยพญาพันวัง พญาพันวังนะคะป้านันให้อยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะกัดสีแล้วอยู่ต้นละ100 บาทนะ ต้นละ100 บาทสวยๆเลยนะคะ ต้นอ้วนๆกันเลย100 บาท ถ้าเล็กกว่านี้ก็มีเดี๋ยวถ้าบอกป้านันนะถ้าเล็กกว่านี้หน่อยนึงป้านันเอาด้วยไซส์ละ80 บาทนะที่ยังไม่ค่อยกัดสีขนาดนี้ป้านันเอาด้วย80 บาทนะคะ80 บาท มี80กับ100อ่ะอันนี้80อ่ะย่อมหน่อยป้านันให้80สูงหน่อยป้านันเอา100 มาต่อกันด้วย ใครตามหาอยู่ป้านันมาแบ่งให้แล้วอันนี้จะเป็นพันท้ายนรสิงห์นะคะพันท้ายนรสิงห์ป้านันมีอยู่4กระถางให้กระถางละ400 บาทนะคะกำลังเริ่มกัดสีแล้วนะ ใครถามป้านันใครสั่งป้านันไว้ทักป้านันมานะคะป้านันจำไม่ได้นะคะ ป้านันจำไม่ได้ที่ว่าสั่งไว้นะตอนนี้มีมาปล่อยให้4กระถางไวเลยทักเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็น นายเมืองนายเมืองป้านันให้อยู่ที่250 บาทนะคะนายเมืองนะคะนายเมืองกำลังกัดสีนะป้านันให้อยู่ที่250 บาทนะคะวันนี้มีเซลล์ให้อยู่ที่2กระถางนะคะ อันนี้จะเป็นบอนเก่าราชดำเนิน ราชดำเนินเอาป้านันให้อยู่ที่350 บาท350 บาทหายากตัวเนี้ย ให้อยู่ที่350 บาท อันนี้ล่ะอันนี้ขุนสัน ขุนสันก็หายากอยู่เอาป้านันให้อยู่ที่350 บาทขุนสันนะคะ ขุนสันให้350อันนี้จะเป็นนางไม้แยกหน่อวิชุดานะคะนางวิชุดา นางวิชุดาป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะคะ350 บาทนะคะนางวิชุดานะคะมี3กระถางนะ มาต่อกันด้วย พญาจักรีพญาจักรี กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่350สวยๆเลยพญาจักรีป้านันให้อยู่ที่350รีบกันเลยนะคะไวกันเลย อันนี้จะเป็น พญา อะไรอันนี้ พญาปัญจนึก อันนี้เป็นพญาปัญจนึกป้านันให้อยู่ที่400 บาทต้นนี้นะคะ มาต่อทางนี้เลยค่ะ มาต่อกันด้วยนะคะอันนี้ไก่แก้วมาลัยทองไก่แก้วมาลัยทองป้านันมีอยู่3กระถางที่มาแบ่งกันนะคะมาแบ่งกันอยู่ที่3กระถางนะป้านันให้อยู่ที่กระถางละ300 บาทนะคะให้อยู่ที่กระถางละ300 บาทหายากนะคะไก่แก้วมาลัยทองให้อยู่ที่300 บาท มาต่อกันด้วยบัวหิมะ บัวหิมะป้านันให้อยู่ที่250 บาทเอาไซส์ใหญ่ๆให้อยู่ที่250 บาท กระถางใหญ่ๆกันเลย มาต่อกันด้วยสีมรกตสีมรกตป้านันให้อยู่ที่150 บาทกระถางละ150 บาทโตขึ้นสวยมากเลยนะ อ้าวมาต่อกันด้วยมัคควานไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่100 บาทเลยสวยๆฮับๆกันเลยนะ100 บาท100 บาทนะคะ100 บาทนะไซส์นี้นะถ้าไซส์ใหญ่ก็ป้านันอยู่ในตู้นะคะนี่ไซส์เล็กเล็กป้านันมาปล่อยแบ่งปันกัน มีอยู่10 กว่ากระถางนะคะไซส์เล็กนะถ้าอยู่ในตู้ไซส์ใหญ่กว่านี้ถ้าใครอยากได้ไซส์ใหญ่บอกป้านันนะคะ มาต่อกันด้วยนางสวหะ นางสวหะป้านันให้อยู่ที่กระถางละ200 บาทนะคะ200 บาทใหญ่ๆกันเลยนะใบสุดท้ายกัดสีมาเยอะเลยนะ ใบสุดท้ายกำลังกัดสีมาเยอะๆกันเลย ให้อยู่ที่กระถางละ200 บาทนะคะมี4ใบ5ใบกันแล้วนะ มีอยู่10กระถาง10กว่ากระถางนะคะ11กระถางนะคะ ป้านันคัดมา11กระถาง ยอดมงกุฎยอดมงกุฎลุ้นด่างป้านันให้อยู่ที่150 บาทนะคะยอดมงกุฎลุ้นด่างมี3กระถางนะคะ มี3กระถางนะยอดมงกุฎลุ้นด่างนะคะ อันนี้จะเป็นเลิศมงคลเลิศมงคลไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่150 บาทเลย ใครยังไม่มีเก็บรีบเก็บเลยนะเลิศมงคลไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่150นะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ จะไปใส่กระถาง5 นิ้ว6 นิ้วป้านันอยู่ที่300นะคะ อันนี้จะเป็นแก้วมังกรแก้วมังกรไม้กาบนะคะป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะ200 บาทสวยๆกันเลย200 บาทมี2กระถางนะคะแก้วมังกร ป้านันมีแบ่งปันอยู่ที่2กระถางนะ ไลน์นี้ป้านันมี2กระถาง อันนี้จะเป็น ม้าแก้วม้าแก้วป้านันก็อยู่ที่200 บาทนะคะม้าแก้วนะคะให้อยู่ที่200 บาทมี4กระถางนะคะรีบกันเลย มาต่อกันด้วยหนุมานอมพระพลา หนุมานอมพระพลานะคะ สวยๆกันเลย ให้100 บาท100 บาทกันเลยสวยๆ3ใบ4ใบนะคะกำลังหลอดมา3ใบ4ใบต้นอ้วนๆอันๆนะคะ อันนี้จะเป็นเข้าเฝ้า ต้นนี้เข้าเฝ้าก็100 บาทนะคะ100 บาท ต้นนี้จะเป็นพระรามพระรามใบใหญ่เลยอันนี้เป็นไม้แยกหน่ออันนี้ก็100 บาทอ่ะให้เซลล์กันไป มาต่อกันที่อื่นนะคะ จะต่อกันด้วยนะคะต่อกันด้วยรวยล้นฟ้าไทยของป้านันป้านันให้อยู่ที่200 บาทกำลังเริ่มกัดสีมาแล้วนะรวยล้นฟ้าไทยนะคะป้านันให้อยู่ที่200 บาท ธิดาแม่กลองธิดาแม่กลองต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่250 บาทนะคะให้อยู่ที่250 บาทนะคะไซส์รุ่นๆนะคะไซส์ไม่ใหญ่มากนะ อันนี้จะเป็นจังหวัดสงขลาจังหวัดสงขลาต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่300 บาทเลยป้านันให้อยู่ที่300 บาทกันเลยนะคะมี2กระถางนะจังหวัดสงขลานะคะ อันนี้จะเป็นนำโชคอันนี้จะเป็นอะไรวันศุกร์วันศุกร์ป้านันให้อยู่ที่วันศุกร์ป้านันให้อยู่ที่350เลยมีกระถางเดียวนะคะวันศุกร์ให้อยู่ที่350เลยรีบกันเลยนะคะรีบกันเลย มาต่อกันด้วยอันนี้เทพทรงศิลป์เทพทรงศิลป์กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะกระถางนี้ให้อยู่ที่200 บาท อันนี้ จะเป็นมงคลทรัพย์มงคลทรัพย์ก็ให้อยู่ที่200 บาทนะคะมงคลทรัพย์นะคะ ป้านันเอามาเซลล์ให้นะคะ อันนี้จะเป็นพันดาวพันดาวต้นนี้มันใหญ่หน่อยป้านันขอที่250 บาทนะคะถ้าเล็กกว่านี้อยู่ในตู้มี200 บาทนะบอกป้านันนะคะว่าจะเอา250หรือ200นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะแต่เห็นเขาด่างเปอะๆใครเอาป้านันเอาด้วยแค่150ใครเอาต้นนี้นะมีด่างๆเปอะๆนะคะเอาแค่150 บาทนะคะรีบกันเลย รีบกันเลยเอาป้านันนะคะ วันนี้ป้านันจะทำคลิปสั้นๆนะคะป้านันจะ ให้คลิปสั้นๆใครชอบต้นไหนชอบต้นอะไรบอกป้านันรีบทักป้านันนะบางอย่างมีน้อยนะคะป้านันเอามาพูดวันนี้บางอย่างมีน้อยนะ เบอร์โทรป้านันเดี๋ยวบอกป้าอีกรอบหนึ่งเนาะเป็น 0812810775 นะคะเบอร์โทรป้านันนะคะ เบอร์โทรป้านัน 0812810775 นะคะ โทรมาได้เลยแอดไลน์มาได้เลยโทรด่วนเลยนะคะใครชอบต้นไหนที่มีจำนวนน้อยรีบเลย ป้านันก็ขอสวัสดีขอขอบคุณทุกท่านขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะใครถูกใจก็กดถูกใจกดติดตามป้านันได้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า